ด้วยว่ะ
เล่นเล่น
I'm going.
เฮ้ยลื่นอ่ะ
จริงๆ จริงๆต่อให้กล้องได้รอปูมาก็ไม่ไหวนะแต่ได้วิพิโลมาก็ดีกว่าเนาะ แต่บอกว่าจะภาษี
ได้เปรียบดีกว่า
แต่บอกว่าภาษีดีกว่าไหมพิโล
ใช่ภาษีอ่ะ
All right.
เฮีย
Yes, sir.
งี้มันก็เสร็จก่อนผมดิ รอคอมบู เอาใครเสร็จก่อนกันอ่ะทีเนี้ย
All right.
เอาดิเอาดิ ถึงไหมล่ะมาถึงไหมล่ะ
เอ้าทำไมมันไม่ขึ้นหอโอ้ว่ะ
อ้าวอ้าวเจ๊งดิ
อ้าวอ้าว นี่แหละดาวก็ปู
I follow the dragon.
โอ้โห แล้วพี่โรมายืนทำไมเนี่ยฮะ
Yes. As you command. Yes.
อะไรอ่ะโอ้
Done.
บ้าปะเนี่ยมันมาฟังตรงนี้ไม่ได้นะกล้อง
อืม
เอียงของมันเนี่ยอ๋อเดินหนีหนี
Yes.
หนี
On it.
อ้าวไปครับ
มาเดี๋ยวมันจะมาช่วยกล้องตั้งป้อมประมาณนั้นแหละ
อ๋อ
As you
พี่
I'm off.
ไปข้างนอกครับ
On it.
นี่นะ
I'm off.
ครับผม
As you command. Done. Fight! Attack!
แต่ว่าวาดานบอกกูเห็นน้องเขามูได้อย่างนี้กูเครียดเลย
Yes. Done. On the way.
เครียดกว่าเขาเอ๋เลย
Yes.
Yes, sir. Yes.
On the way. I'm off.
เราก็มูถือว่าอ่อนมากเลย เจอฟอร์มทีมกล้องกับจันป๊อกจะไหวอะ
On it.
แถมได้บิกิโลมาอีก
On the way.
เนี่ยตอนเนี้ยเราก็มูมันทำอะไรไม่ได้เนี่ย
แพ้
On the way. Done. On it.
กล้องกับจันป๊อกยังจำนั้นเรื่องนั้นได้อยู่ปะที่มันลบไลท์อะวาดานนะ
On the way.
กูไม่ไหวแล้ววะ
Yes.
ลบไลท์โชว์เลย
As you command. I'm off.
กูไม่ไหวแล้วเว้ย
Yes. Done. Going.
Right.
On the way.
ไอ้แต่คิงของจริงนะ
For the dragon.
ในไลฟ์มันแพ้ชนะมันก็ไม่ลบนะ
Yes. Yes. Attack! Seeking victory. To the battle. Crush them!
แล้วก็มีคนเม้นคิงใช่ไหมว่ามึงไม่ใช่คิงแล้วแหละถ้ามึงคิงมึงต้องไม่แพ้ดิ
Yes, sir.
โอเค
On it. I'm off. On it. Ah. Done. Hmm. Ah. As
นะไปกิโลเขาไปช่วยจับบล็อกได้เหรอ
Yes. On the way.
โอ้โห
Done.
โอ้ข้างล่าง
ก็เอ้ยถือว่ามันฉลาดอยู่นะที่เอาป้อมไปช่วยอ่ะถือว่าช่วยเพื่อนอยู่เนาะ ขอบคุณ ทีหลังไม่ต้องภาษาอังกฤษว่าอะไรดีก็ บัตร บัตร I don't
เอ่อ
I'm off.
I don't need I no need
บัตรชานตอน
Thank but I no need เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่นะคำเนี้ยแค่เนี้ย
Right.
ใช่
แต่ไม่ต้องการ เฮ้ยต้องการดิตอนนั้นตอนต้องมีหอก็ทำให้เวทนั้นน่าจะ น่าตีไม่ แตก
All right.
Yes, Lord, as you command. Yes, yes, master. Moving. For the dragon.
Yes, sir.
ไอ้ล็อกไอ้วอร์ดานี่มันจะเล่นคอสโบกับมาอยู่ไปจนมันตายใช่ไหมเนี่ย เออใช่ครับ
ใช่
Yes, master. For the dragon. Yes, yes.
We are out of water.
Master. Yes. Moving.
มันเอาคอสโบมา
My sword is yours.
ช่วยเพื่อนแล้วกองนี้
ช่วยด้วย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 
แล้ว
อันคิงจะแตกเออ
โดนกลับ
For the
หลอดเลย
อยู่สามแนวเดิมแล้วว่า
They shall die.
ตึงว่าก็ตึงว่าครับกลับมาได้สามเวฟเหมือนเดิมแล้ว
Will be done.
แล้วข้างล่างจะบล็อกไหวอยู่ไหมเนี่ย ผมเห็นใน
Sword is yours.
minimap
You are wise.
อ๋อ
They shall die.
โหปวดหน้าแล้ว
Yes, Lord.
ใครติ๊กวะเนี่ย
As you command.
วีโร่วีโร่สั่งเหรอ
They shall die.
โอ้อันคิงรุ่นๆเลยให้หมดเอนจอย
รอบหน้ามันจะให้กล้องเข้าไปเล่นอีกเหรอ
The servant obeys. It will be
ก็เห็นว่าเวียดนามมันชอบผลงาน นี้
You are wise.
ผมก็เลยจัดให้มัน
I
แต่ป๊อกกี้อ่ะป๊อกกี้รู้อยู่มันรู้
agree.
For the dragon.
อยู่แล้วแหละ
Moving. For the
แต่
ทาง
dragon.
ผมงงมากเลยว่าทำไมพี่คิโร่ไม่มาอยู่กับ
ทางบ้านมันดีกว่า
วอร์ดวอร์เดน
For the dragon. The servant obeys.
แต่ถ้ากล้องได้มารองเขาบูน่าจะประคองมันได้อยู่แหละ
Yes, master. Yes.
แต่สมมติถ้าเราเขาบูมันอยู่ทีมเรานะ
For the dragon.
เราต้องเลี้ยงมันไว้อะ อย่าให้มันโดนกดเพราะมันจะทำอะไรไม่ได้เลย
Yes.
All right.
เป็นสามพี่น้องมาดีกว่า ป้อมแตะ
ไปถึงหอก็แต่
It will be.
อ๋อเราเนี่ย
My sword is yours. It will be done. You are wise. Yes, Lord. For the dragon. Yes, Lord. Yes, master. The servant obeys. Yes, master.
เกียร์สามลักตัวหนึ่ง
Moving. The servant obeys.
โอ้ย
For the dragon.
มาทางนู้นเลยเหรอวะ
Moving.
กลับมากลับมา
As you command.
วันนี้มาเหรอ เชี่ยเสียโดนดีดว่ะ
อ่าก็ต้องมีตัวแห่สิจ๊ะ
Yes.
นายต้องทำตัวแห้งแล้วแหละ
Yes, master.
เชียจ้ะ
Yes. Yes, master.
เอ้าเข้าไปเดนม
Obeys. Yes.
ถ้าเรามีสี่เบสแล้วอีกฝั่งหนึ่งกันได้ก็ถือว่ามันก็แย่นะ
เด้งดี
แต่
Going.
เราก็เคยเจอสถานการณ์ที่เราเหลือของนานแต่เราก็กู้คืนได้นะเราเคยเจอเวียดนามแล้วก็
อืม
เนี่ยเราต้องไม่ใจเสีย แต่ถ้าเหลือเบสเดียวนี่ใจเสียได้ไม่เป็นไร
ได้ครับ
Right.
ปลากระโหลกไงกล้องตกม้าเลยก็บอกไม่เรื่องคนละแพทเลย
All right.
ไม่ใช่แจ็คคนละแบบ
Yes, Lord. It will be done.
แต่บอกว่าแพทก่อนดีไหมปลากระโหลกแล้วม้าตก
I am your arm.
ต้องเห็นเงาแล้วใช่ไหม
เอ้ยมันยกมาผม
เป็นไงแต่บอก บอดานเขาจะดูเล่นแต่
ของจริงอ่ะ
บอกบอดานเขาจะเล่นจัดแดนว่าใครเห็นไหม จัดดูจัดจ้านเลยนะ
For the dragon.
<laughs> ก็บอกมาดีมาดีไม่ได้
My sword is yours.
เก่ง เข้ามาดี
As you command.
กล้องบอกต้องมาเจอกับเทพโลตัสแล้วมาดีมาดี เฮ้ยมันเฮ้ย เฮ้ย
Yes, master.
มันมาสั่
For the dragon.
งทีมพวกเราได้ไงเนี่ยพี่ไม่ยอมพี่ไม่ยอม
เอ้ย
The servant obeys. For the dragon.
สบายแล้วเรา
I shall die.
เออ
I follow.
พวกเรารู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไรแหมฮีโร่เนี่ย คิดว่ากล้องเป็นติ่มแล้วมั้งเนี่ย
Yes, Lord. I am.
คิดว่าผมเป็นติ่งมาก
Yes. Going.
Ah. Done.
For the dragon.
จบง่ายไปไหมอ่ะ8 นาที
Yes, Lord. For the dragon. Yes, Lord. Moving.
ตรงนู้นเป็นไงบ้างเนี่ย โอ้
Yes.
โอ้มันจะเหลือนาเดียวแล้วเนี่ยกล้องเอ้ย
Yes, sir.
นิกิโลบอกกูโชคดีเลยได้อยู่กับทีมมหาเทพ
Lead the way, I follow. Yes. Yes, sir.
ไปด้านดีด้านดีด้านดี
Moving.
เออเออเออ
Yes, master.
เออ
You are wise.
เอ้ามันมาเอามาไหมกล้อง
As you command.
ด้านดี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 
ยากอะเนี่ยหมายถึงมันนะยากอะเนี่ยเจอกับเทพกล้อง
ด้านดีด้านดีด้านดี
กล้องเล่นจิวเลยอะ
Going.
มันยิงตัวแห้งกล้องแล้ว
Servant obey.
ด้านดีด้านดี
เริ่มเก็บมันออกทำไมจะล็อกมันออกทำไมมันไม่ไหวใช่ไหม
Moving. My sword is yours.
Ah.
The servant.
ด้านดีด้านดี
You are wise.
แต่คน วาดานเป็นไงเนาะเก่งมากเก่งมากมันพิมพ์อะไรอ่ะ
They shall die.
หนึ่งโชยสามตรงแปลดิ
Yes, Lord. Yes, it will
มันบอกสามเออเออมันน่าจะบอกว่า3-1เนาะ
Going.
เออประมาณว่า3-1อะ
It will be done.
ร้องเลยเหรอ
We will prevail. It will
แล้วอีกคนหนึ่งจะที่มันชื่อตัวเอฟอะไรจะบอกมันทำอะไรอ่ะจะบอก
Done.
I am your
เออ
เด้งดิพนม
นี่แหละพวกหนุ่มวอดานเขาจะเล่นตัววินาทีสุดท้าย <laughs>
Go. Seeking victory.
และเอนจอยอ่ะ
The dragon
ต้องเห็นเป็น TVA ด้วยใช่ไหมกล้อง
อ่า
ไปแล้ว กูออกดีกว่า
เด้งดิ
Yes, master.
อืมโดนยกม้าไหนหมดเลย